ก็สวัสดีทุกคนกันนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องล่าสุดเลยนะครับผมนะ แล้วก็ในขณะที่ผมกำลังนั่งขายดอกไม้อยู่นี่ครับผมนะ มียายคนหนึ่งนะครับ เดินมานะครับ จะซื้อดอกไม้ครับผมนะครับผมนะ ด้วยถามราคานะครับผม หนูจ๋าดอกไม้นี่ราคาเท่าไหร่หรอจ๊ะ ผมก็เลยตอบคุณยายคนนั้นไปว่าดอกไม้นี่ราคา5 บาทครับผม คุณยายคนนั้นก็เลย ถามว่า มีถูกกว่านี้ไหมจ๊ะ ผมเลยบอกว่าไม่มีแล้วครับคุณยาย คุณยายเลยบอกว่า นี่แพงมากเลยนะจ๊ะ ผมเลยบอกว่าเอานี่ก็ถูกสุดแล้วนะครับ ร้านอื่นเขาก็ขายอย่างนี้ คุณยายก็แบบ มันแพงมากเลยยายไม่คิดว่าร้านอื่นก็จะขายอย่างนี้ เอาใหม่คุณยายคนนั้นก็เลยได้พูดว่า ยายคิดว่าร้านอื่นก็น่าจะขายถูกกว่านี้นะ ประมาณนี้ครับผมเลยตอบว่า ยายนี่ขายถูกสุดแล้วนะครับคุณยาย คุณยายก็เลยพูดว่า ยายคิดว่าแพงเกินไปนะ ผมเลยตอบว่า ยายนี่คือมันขายถูกสุดแล้ว ยายไปเลยบอกว่า มันแพงลดให้ยายหน่อยนะ5 บาทมันแพงเกินไป ผมเลยบอกกับคุณยายว่า เอางี้ละกันผมจะแถมให้คุณยายนะฮะ ยายเลยบอกว่าตกลง ผมก็เอาดอกไม้เอายื่นให้คุณยายไปไหว้ พระ ยายก็จ่ายเงินมา ในราคา5 บาท ยายจ่ายผมด้วยแบงค์พัน ผมเลยปิดร้านแล้วหนีกลับบ้านจบ และก็ด้วยเหตุผลหรือพลังอำนาจมืดบางอย่างจะให้ผมทำคอนเทนต์แบบนี้ต่อไปเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลาก่อน